<laughs> สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ ก่อนอื่น
ไหนลมอ่ะอันบนนู่นเหรอ
ผมขอฝากช่องสำรองไว้อีกสักช่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแคปรูปหน้าจอมาวางไว้ให้นะครับ
ช่องเสียสันทนพวกรถไฟต้องทำไปสองใช่ไหม
ช่อง ไม่ใช่พี่เอแล้วสายทำมากินครับ B2
ทำไมช่องแรกจะปิวเหรอ
จะน่าจะปิว <laughs> กันนะครับผมการช่องแรกปิวนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้รับเว็บพนันนะครับ พวกอะไรเนี่ยผมไม่รับเลย
รับแต่ บัคคาร่า
รับแต่พวก เอ้ยบักล่าก็ไม่รับ <laughs> จะโคมตามพี่สันซะแล้ว ก็เนี่ยนะครับผมเมื่อกี้รอพี่เขาขึ้นเนาะแล้วเราก็จะได้เห็นคาดนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันสามารถ ปรับได้ถึง6ระดับตั้งฉากแล้วพี่ แบบตั้งฉากในพี่เจ้าของรถนะครับ ก็12 ศอกนะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็ใช้ ฮ่องเต้เนาะ ที่อื่นเรียกไงไม่รู้ครับที่นี่เขาผมเรียกฮ่องเต้ที่บ้านนะครับ เพียงงบเท่าไหร่ครับตัวนี้ อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ5-6 พันนะครับ
5-6 พันเนาะแต่พอไม้ก็เอาเรื่องแล้วเนาะแพงขนาดนี้ ก็อยู่ประมาณ 5-6 พันนะครับ มันปรับได้แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่ก็ดึงดินอยู่นะครับ ประมาณหน้า12น่าจะได้กระดานนะครับ เนี่ย นี่นะครับตัวปรับ แล้วก็โยกผมเห็นพี่เขาโยกตัวนี้นะครับโยกปุ๊บแล้วก็ล็อกลากไปเลยนะครับนี่ อย่างแบบนี้เลยนะครับ ก็ พี่เขาตัวโน้นใช้ กระทิงแดงนะครับแถวนี้เห็นกระทิงแดงเยอะเลยนะครับเนี่ยกระทิงแดง KS พี่เครื่องกี่แรงเนี่ย14คูปต้า104นะครับผม เป็นกระทิงแดง KS หางขาว ปึ๊บ โอ้ใส่วินน้อยจังอะ
อันนี้จัมโบ้นะครับ
เออปึ๊บโอ้ใส่เสียบบ๊อบ
แม่นอย่างกระจับวางอ่ะ
โอ้ ทีเดียวเองอะบึกเลยอะ
มีเวลาอย่างอื่นนะต้องจุดไฟไหมเนี่ย
<laughs>
จับเกือบโดนละ
ไหนพี่ลองปรับดิลองปรับแบบลองปรับให้มันนอนให้มันตั้งเงี้ย อ๋อ นี่นะครับผมนี่มันโยกแบบนี้นะครับนี่ถ้ารูปก็ไม่ต้องล็อกใช่ไหมแต่เวลาดึงดินล็อก สงวนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่สงวนเผื่อใครไปทำตามไง ฮะ3 ขวด <laughs> พี่บอกว่า3 ขวด ขอแค่นั้น3 ขวดพอเอาไปทำตามได้ <laughs> ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับเผื่ออยากจะได้เป็นตัวอย่างแต่จะเอาให้สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แบบ9 นิ้วอันนั้นของพี่เอ9 นิ้วนะครับ <laughs> สายไม่ได้3 ครึ่งเองอ่ะพี่ หน้าสี่เหรอ ไม่ได้หน้าสี่นะครับ โอ้ยาวมาก12 ศอกเลยนะ ถือว่ายาวนะครับผม ตัวนี้ตัวจัมโบ้เหรอกระทิงแดง จัมโบ้ จัมโบ้ กระทิงแดงจัมโบ้นะครับจัมโบ้ เล่นลิ้นซะหน่อย คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมมาถ่ายไปรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เป็นท่อ10 ล้อ ผู้โด่งดังในเพจ Facebook นะครับเนี่ยดูคนดูหลายแสนแล้วนะที่ผมลงไปที่แรกนะครับในเพจ Facebook นะครับ แต่ตอนที่ผมมานั้นพี่เขารูปครับตอนนี้เลยเขาใส่คุบย่ำนะ วันนั้นเลยไม่ได้เห็นท่อว่าดังปานไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะได้เนี่ย แสบๆไหม สำหรับท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> ลงแล้ว โอ้โหโดดลงด้วย ฟอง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  นี่นะครับผม รุ่น Super KS นะครับ ก็ จัมโบ้นะวินหลังนี่โอ้ วินหลังน่าจะหน้า12นะครับวินหลัง12นะผมนี่ เป็นสายพาน3 เส้นนะครับ วินหน้าพี่ก็ใส่แค่หน้าสี่เองนะครับ นี่นะครับ กระทิงแดง ks จัมโบ้ วินหลัง12อันนั้นหม้อน้ำซุปนะครับหม้อน้อย เดี๋ยวนี้จะหาไว้สักอันนะครับเนี่ยเดี๋ยวไว้วัดหน้ารถเนี่ยครับแหลมๆเนี่ย เอาไว้ไล่แทงตูดสมคิดนะครับเนี่ย โอ้เขาจะอีแตนลากนะครับผม อ๋อลงแล้วนะครับ ยาวจัด นี่ล็อกแล้ว
ระดับได้ครับตามใจชอบเลย
ปึ๊บ โอ้โหไม่ต้องย้ำกันเรียบแล้วนี่
ดีนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำมั่ง18 ศอก18 ศอก
นี้จะไปทำ18 ศอกนะครับ
บง อ้าวนั่งล่างอีก มีนั่งบนนั่งล่างอีกแหมปรับระดับเบาะได้2ชั้นเลยเนี่ย จำหนาเกียร์2โอ้โอ้ โอ้โหโหดร้าย พี่เขาว่าจะไปทางในออกมานะครับนู่นทางในหัวนาอยู่นู่นนะครับ นี่นะครับผมท่อน้ำซุปลงกันแล้ว ว่า รอยเขาดึงเรนมาแปะไว้แน่เลยนะครับ แบบนี้ จบแล้ว โอ้ท่อน้ำซุปเล่นกันแล้วครับ ดับเลย โอ้
เลยนะครับ
ดับไปแล้ว เดี๋ยวติดใหม่นะครับผม โอ้ดับแล้วดับแล้ว โอ้โหนี่ครับผมกระทิงแดง KS 72กระทิงแดงจัมโบ้นะครับ เอาละ <laughs> โยกโยกโยก โอ้ เอา เอา10 ล้อมาลงกันได้อ่ะ โอ้ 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 โอ้โหจมนะผมนู่นนู่น อ้าวขึ้นได้ <coughs> ขึ้นได้เราไปต่อ เปิด มาแล้ว10 ล้อเรา หักรบออกมา ปึ๊บ โอ้ โอ้ โอ้เลี้ยวไม่ไปเลี้ยวไม่ไป โอ้เข็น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  โอ้ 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 ผมโดดโอ้โหดร้าย ยกมือ โอ้ โดน โอ้ ปุ้มปุ้ม นี่นะผม แหมลุยดีจริงๆ โอ้โหโดดโดด แม่ ลีลาพี่นี้ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ตาม โอ้ หักคอป๊บ พ้นหรือเปล่า โอ้ โห เลี้ยวโหด โอ้ โอ้ โอ้โหหมุนโอ้โหลม โอ้ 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 โอ้ไม่จมนะผมไม่ติดนะฮะโอ้โหทำท่าเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะครับ นี่มาแล้วนะครับ กระดาษรีด โอ้โห ขุบไม่ติดนะเมื่อกี้ขุบไม่ติดเลยแต่ดูเดี๋ยวดู ตอนรูปดีกว่านะครับว่าจะติดหรือไม่ติด ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ